สาธุ
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ เป็นผ้ากฐินสามัคคี ซึ่งมีกัลยาณมิตรจิราภาบุญยบุตร กัลยาณมิตรเมนทกะศรีสัตนา และบริษัทโซวิกจำกัด เป็นผู้แทนลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์ พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ เหล่ากัลยาณมิตรวัดพระธรรมกาย ทั้งภายใน และภายนอกประเทศ ได้มีจิตศรัทธาเป็นสมานฉันท์ ร่วมใจกันน้อมนำมาทอดถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้จำพรรษาการ ครบถ้วนไตรมาสณอาวาสแห่งนี้ ผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ ประดุจเลื่อนลอยมาจากนภากาศ แล้วตกลงณท่ามกลางสงฆ์ มิได้จำเพาะเจาะจงแก่พระภิกษุรูปใด ผ้ากฐินทานนี้ ทรงมีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้มอบแก่พระภิกษุ ผู้มีจีวรเก่า หรือพระภิกษุ รูปใดรูปหนึ่ง ซึ่งมีสติปัญญาสามารถ อาจกระทำกฐินถารกิจ ให้สำเร็จถูกต้อง ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควร แก่พระภิกษุรูปใด ก็จงพร้อมใจกันมอบให้ แก่พระภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้า พิจารณาเห็นสมควรแก่ พระมหาวีรวัฒน์ วีรวัฒโก ผู้มีสติปัญญาสามารถ อาจกระทำกฐินัตถารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้น ในท่ามกลางสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้ว จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้น โดยพร้อมเพรียงกัน เทอญ
สาธุ